ตอนเนี้ย2 ปีแล้วมีดอกเบี้ยเพิ่มมาเป็นทั้งหมด890,604 บาท
800,000เลยเหรอพี่
มากู้ตังค์พี่ไว้นะเว้ย
ฮะ
มากู้ตังค์พี่ไว้แล้วถ้าภายใน7 วันนี้ไม่ได้พี่จะเอาคนไปตามถึงบ้านพี่จะเอาคนไปตามถึงบ้าน
เมื่อก่อนเขาติดพนันนะเธอ
พนันอะไร
เขาแทงบอลนะเธอ
เขาไม่กลัวเธอเป็นอะไรอะแบบเธอไม่บอกเขาเลยอะเรื่องอย่างเงี้ย
โอ้
คือเธอควรจะบอกเขาเว้ย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง overfly Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแกล้ง Natty5g คืนกันนะครับ ครั้งที่แล้วก็ทำผมไว้เจ็บแสบมากนะ แล้วก็มีคนขอเข้ามาเยอะด้วยครับว่าอยากให้แกล้งคืนน่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกล้งคืนนะครับ ซึ่งผมจะเตรียมกับทีมงานนะครับ เดี๋ยวผมจะไลน์ไปบอกทีมงานให้ทีมงานโทรมาหาผมระหว่างที่ผมอยู่กับนัตตี้นะครับ ซึ่งทีมงานจะแกล้งเป็นคนทวงหนี้นอกระบบนะครับ ซึ่งผมติดไว้เมื่อสมัยก่อน เดี๋ยวตอนนี้นัตตี้อาบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปข้างนอกกัน เดี๋ยวผมเอา GoPro ไปแอบติดไว้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้โอ้ กินข้าวยังเธอ
ยังไม่กินเลยแม่
ไม่แล้วเธอให้ข้าวคุกกี้ยัง
ข้าวคุกกี้ให้แล้ว
แล้วทำไมเธอไม่กินข้าวอ่ะเดี๋ยวก็เสียเวลาหรอก
เนี่ยเขายังไม่หิวเขามีแซนด์วิชอยู่บนโต๊ะ
แม่ทำไว้เหรอ
อืม
แล้วเธอจะกินอะไรไหมเขาจะได้อุ่นให้
ยังไงยังไม่หิว
เอางั้นถ้าเขากินก่อนเด้อ
กินก่อนเลย
เธอวันนี้แบบ เดินอะไรบ้างดีวะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกเขากะว่าแบบเขาอาจจะรอให้บ้านเสร็จก่อนเว้ย แต่ว่าเนี้ยคือเขาแบบว่าไปดูเป็นแบบไอ้นี่แล้วกันเนาะไปดูเป็นแบบตัวอย่างแล้วกัน เธอครับแล้วอันนี้ก็ไม่เก็บ
ไม่เก็บอะไร
เห็นเธอก็ช่วยเก็บหน่อย โอ้ยเหม็นใช่ไหมเอาอี เอาอีทำไมเธอไม่ปล่อยมันออกมาเนี่ย เอาอี มานี่มา นั่งค่ะ ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ฮัลโหลครับครับผม ใช่ครับใช่ครับพี่อันนี้โทรจากไหนนะครับ จำได้ครับจำได้จำได้ ครับครับ ใช่ครับใช่ใช่พี่
อุ้ย
เธอครับ มีเจ้าหนี้โทรมา
มีเจ้าหนี้โทรมา
ฮะเจ้านี่อะไรวะ เจ้านี่อะไรฮะ เจ้านี่อะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับครับพี่ได้ยินครับพอดีที่ผมหายไปผมไม่มีตังค์ครับพี่
ได้ยินไหมเนี่ย มึงพูดง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะคือตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่จะบอกยอดรวมให้ตอนนั้นเองกู้พี่ไป600,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนเนี้ย2 ปีแล้วมีดอกเบี้ยเพิ่มมาเป็นทั้งหมด890,604 บาท
800,000เลยเหรอพี่
เดี๋ยวนะ
800,000เลยเหรอพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงอะไรวะเนี่ยงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมดอกเบี้ยมันขึ้นเยอะขนาดนั้นล่ะครับ
แล้วเองหายไปไหนมาล่ะมัน2
แป๊บนึง
ปีดอกเบี้ยขึ้นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ค่าตามตัวไม่เจอเลยนะเว้ย
แป๊บนึงนะ
คืออันเนี้ยมันเพิ่งมาเห็นข้อมูลไงในแบบแข่งขันของเกมอะไรนั่นน่ะ
เออพี่ค่ะอันนี้โทรจากไหนคะสวัสดีค่ะ
สมบัติเครดิตครับอันนี้น้องใครเนี่ย
เออพอดีหนูเป็นแฟนของสถิตธีราชอะค่ะพี่
อ๋อพอดีเลยจะได้รู้ไว้ด้วยว่าแฟนน้องมากู้ตังค์พี่ไว้นะเว้ย
ฮะ
มากู้ตังค์พี่ไว้คือตอนนี้มัน2 ปีแล้วแฟนเองหายหัวไปไหนไม่รู้ แล้ววันนี้เพิ่งจะมาหาข้อมูลมันเจอเนี่ยว่าเป็นนักแข่งเนี่ยคือตอนนี้พี่กับทางบริษัทอะต้องการ ทวงเงินคืนมากๆเว้ย
นี่คือเธอไปติดหนี้อะไรเขา
ใช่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 
ตอนไหน
ก่อนที่เขาจะเข้ามาแข่งไงเมื่อก่อน
เอ้าทำไมเขาไม่รู้อ่ะ
เขาไม่เคยบอกเธอ
คือพี่อะจะเอาคนไปหาเองที่บ้านเลย
เอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นนะพี่เออ
ไม่มันนานมากแล้วไงเงินไม่มีให้
เออหนูขอโทษอันนี้คือเขาไปกู้เมื่อตอนไหนอะคะพี่หนูงง
2 ปีก่อนน้อง
อ๋อก็ก่อนมาเป็นนักแข่ง เออพี่ใจเย็นนะคะเออพี่บอกพอจะบอกตัวเลขหนูได้ไหมคะมันประมาณเท่าไหร่นะคะพี่
890,604 บาท มันดอกเบี้ยเพิ่มได้ไง
800,000เลยเหรอ
เขา
เออดอกเบี้ยนี่คือ ดอกเบี้ยเพิ่มมา200,000เลยเหรอพี่
ใช่น้อง มันเป็นนอกระบบน้องน้องก็เข้าใจดิวะ ที่ไปกู้ธนาคารด้วย
คือ ไม่แล้วเราเพิ่งซื้อบ้าน ไม่แล้วทำไมเรื่องอย่างนี้คือเธอไม่บอกเขาวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
โทษครับ
เออพี่ขาอันนี้คือ ถ้าเกิดว่าไม่สมมุติว่าไม่ได้จ่ายเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะพี่แบบโอ้ย
โอ้น้อง น้องหยุดเลย2 ปีหายหัวไปน้องยังบอกมันจะผ่อนจ่ายกว่าวะมันไม่ใช่เรื่องพี่จะเอาทั้งก้อนเต็มๆทั้งหมด890,604 บาทแล้วถ้าภายใน7 วันนี้ไม่ได้พี่จะเอาคนไปตามถึงบ้านพี่จะเอาคนไปตามถึงบ้าน
พี่ใจเย็น
น้องสิทธิราชเขตณรงค์บ้านอยู่ที่
พี่แบบพี่ใจเย็นก่อน
เห็นใช่ไหมฮะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ถ้างั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูขอคุยกับแฟนหนูได้ไหมคะพี่เดี๋ยวหนูโทรกลับหนูไม่หนีหายแน่นอน
ถ้าหายหัวไปอีกนะตามถึงบ้านแน่แล้วฉันจะติดต่อไปที่บริษัทบุรีรัมย์ด้วยนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าถึงที่ทำงานเลย
พี่ใจเย็นแบบเออแบบพี่อ่ะแบบอย่าให้ถึงที่ทำงานเลยแบบถือว่าหนูขอก่อนเพราะว่าอันนี้มันก็อนาคตพวกหนูเหมือนกัน
เออ ไปคุยกันซะ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ไม่อ่ะเธอเขางงอ่ะคืออะไรวะไม่แล้วทำไมเรื่องนี้คือทำไมเธอไม่บอกเขาว่า
เธอครับ
คือไม่ถ้าเกิดเขารู้ว่าเธอเป็นหนี้นอกระบบเขาจะได้ไม่ซื้อบ้าน ไม่แล้วคืองงว่ะเดี๋ยวเป็นหนี้อะไรวะเนี่ย
เมื่อก่อนเขาติดพนันนะเธอ
พนันอะไร
เขาแทงบอลนะเธอ แล้วเขาไม่มีตังค์แล้วแบบเขาก็เลยแบบไปกู้
ไม่แต่ว่าเธอไม่เคยบอกเขาเลย
เปิด เธอครับเขาไม่กล้าบอกเธอเขาขอโทษ
ไม่แล้วเธอ โอ๊ย แล้วเธอมีคืนเขาไหมเนี่ย
จริงๆมันไม่พอเธอถ้าเป็นตอนเนี้ยเพราะว่าแบบเขาต้องจ่ายค่าบ้านแล้วก็มีค่านู่นค่านี่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย
โอ๊ย เออ
เธอใจเย็น
ไม่แต่เขาไม่แต่คือเขาเซ็งเธอตรงที่แบบคือเรื่องนี้คือเธอควรจะบอกเขาเว้ย
เดี๋ยวเขาหาคืนได้แน่นอนเธอไม่ต้องห่วง
ไม่แล้วเธอจะหาคืนยังไงเขาบอกว่าเขาจะเอาคนมาเนี่ยเธอมันอันตรายนะเว้ยมันไม่ได้อันตรายแค่เธอแบบอันตรายถึงคนรอบข้างเธอด้วย คือเรื่องเนี้ยแบบมันไม่เป็นไรมันเป็นอดีตเว้ยแต่แบบคือเธอต้องบอกเขาอะ เอางี้ เขาอะมีเงินเดือนอยู่เดี๋ยวเขาอะจะเอาเงินเดือนเขาอะไปโปะกับของเธอแล้วเดี๋ยวเราคุยกับพี่เขาว่าแบบเราขอผ่อนจ่ายได้ไหมเธอคะไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไรจริงๆจริงๆช่วยกันเธอ
ครับมันไม่ได้ไม่เอา เธอครับไม่เอา
ไม่เดี๋ยวเขา เอาเงินของเขาคือเธอเขามีรายได้เยอะเว้ยเดี๋ยวเขาเอาเงินเขาส่วนหนึ่งอะไปช่วยเธอ เดี๋ยวเขาเอาเงินเขาส่วนหนึ่งอะไปช่วยเธอ คือเขาไม่ได้มีเป็นก้อนเพราะว่าเขาผ่อนบ้านใช่ไหมล่ะแต่ว่าคือเขาก็มีเงินที่แบบหาได้ทุกเดือนอยู่แล้วอะเดี๋ยวเขาช่วยเธอแต่แบบคือเขาซีเรียสเว้ยเธอแบบคือเรื่องเนี้ยคือเธอควรจะบอกเขาอะ
อืม
แบบคือเธอไม่บอกเขาเลยเว้ย
โอ้ เขาขอโทษครับเขาไม่ได้บอก ไม่ได้ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่เธอเขาไม่ตลกนะเว้ยเธอมันซีเรียสนะเว้ย
เธอคะเขาไม่ตลกเขาจะปลอบใจเธออืม
แล้วเดี๋ยวเขาต้องไปคุยกับแม่เนี่ยถ้างั้นน่ะ
เออ ลุกออกจากเขาทำไม
คือเขาเซ็งเธอเว้ยคบกันมาปีกว่าแต่เธอไม่บอกอะไรเขาเลย
เธอครับ
แล้วเธอก็ไม่ต้องปฏิเสธเลยคือเธอเอาเงินเขาไปเลยนะเว้ยมันอันตราย คือเขาช่วยเธอได้อยู่แล้วเว้ยแต่แบบคือนั่นแหละอย่างที่เขาบอกคือมีอะไรเธอต้องบอกเขาอะไม่ใช่ไม่บอกเขาเว้ย
เธอครับเขาไม่อยากให้เธอลำบากไง
ไม่เธอมันไม่ใช่ไงคือคนมันเป็นคบกันมันเป็นแฟนกันน่ะคือเธอจะไม่ให้เขาลำบากมันเป็นไปไม่ได้คือเรื่องนี้คือเธอต้องบอกเขา
ครับครับก็นี่ไงเธอก็รู้แล้วนี่ไง เราทำไงต่อดีอะเธอ เดี๋ยวเขาจะไปหาทางของเขาแล้วกัน
ไม่เขาจะช่วยเธอ
เธอช่วยเขายังไงเงินตั้ง800,000กว่า
เขามีเท่าไหร่เขาก็ช่วยเธอได้เว้ย
เธอร้องไห้เลยเหรอเรื่องแค่นี้เอง
เธอครับแล้วเธอจะไม่ให้ร้องได้ไง
เธอครับคุกกี้อยู่กับเธอเสมอนะเว้ย
เธอเขาไม่ตลกนะเว้ย
เขาไม่ได้พูดให้มันตลกอย่างน้อยแบบไอ้นี่ไง
คือเขาเป็นห่วงเธอเว้ยเขากลัวเธอเป็นอะไรเว้ย
โอ้โห เธออย่าร้องไห้หนักสิโอ้โห
เขาไม่กลัวเธอเป็นอะไรอะแบบเธอไม่บอกเขาเลยเรื่องอย่างเงี้ย
โอ้ครับครับ
คือเธอควรจะบอกเขาเว้ยไม่เขาจะได้ช่วยเธอได้อะ
รู้แล้ว
ไม่แล้วเราซื้อบ้านด้วยเธอ
เย็นทุกปัญหามีทางแก้ รู้ปะเนี่ย
คือมันจะแก้ได้เหรอเธอคือเธอต้องบอกกูก่อน
เดี๋ยวที่หลังก็บอก
เดี๋ย วเขาโทรเดี๋ยวเขาขึ้นไปคุยกับแม่เดี๋ยว
จะคุยกับแม่ทำไม
ไม่เดี๋ยวให้แม่ช่วยเธอคือเรื่องนี้เราจัดการกันเองไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะไปไหน
ไปหาแม่ไง ขำอะไรเนี่ย ขำอะไร เธอขำอะไร
เขาแกล้งเธอเล่น เขาล้อเล่นเขาล้อเล่นเขาล้อเล่น
แกล้งอะไร
ก็เมื่อกี้ไงแกล้งเล่น
ฮะ
แกล้งเล่นนี่ไงเธอเห็นไหมเธอเห็นกล้องไหมกล้องไหม แอบตัดติดอยู่
เธอ
เนียนเนียนว่าเนียนว่าเนียนว่า
แล้วเขาร้องไห้ไม่เขาคิดว่าเธอเอาไม่เขาตกใจเว้ยไม่แล้วใครโทรมาวะ
โอ้ไม่เป็นไรนะโอ้ไม่เป็นไรนะลูกโอ้ทำไม
คือใคร เธอครับ
โอ้เอาตีเขาทำไม
เธอแกล้งเขาทำไมเนี่ย
โอ้ เธอครับที่เธอแกล้งเขาเลย
เธอคะแต่นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายชิบหาย
ทำไม
เธอ
เอ้ยเจ็บ
ทำไมเธอทำอย่างเงี้ย
อ้าวรอบก่อนเธอเอาบอทมาแกล้งโทรเขาเลย
ไม่แล้วคือเขาร้องไห้หนักมากเขากลัวเธอเป็นอะไรไปเว้ยเงินเขาก็ไม่ค่อยมีเขาก็ยังต้องให้เธออีก
เธอคิดว่าเขาจะไปกู้เงินลอกระบบมาจริงหรือไง
ก็เขาไม่รู้นี่ก็เธอบอกว่ามันก่อนแข่งอ่ะไม่แล้วใครโทรมาวะ
ฮะเป็นพี่ที่รู้จักเขาเองแหละมาให้ช่วย
เหี้ยอย่างเนียนอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ครับโอ้
คือเธอแม่งแกล้งแบบแย่มากอะ
เธอค่ะ พวกเราเล่นเองโอ้ไม่โกรธ
ไม่แล้วเขาคิดว่ามันจริงเว้ย
ไม่โกรธนะไม่โกรธนะโอ้ทีเธอแกล้งเขาเลยอ่ะ
ไม่โอเคว่ะ
เอ้า เธอ
เธอคะมันแกล้งไม่เหมือนกันไหมอันนั้นคือเขาแกล้งแบบนึกออกว่ามันแค่นอกใจ
ให้บอทเธอให้เอาให้บอทโทรหาเขาเลย
แต่อันนี้คือเธอแม่งตั้งกล้องแล้วแบบเอาใครไม่รู้โทรมาไอ้ที่เขานึกว่ามันจริงเว้ย
โอ้ไม่จริงไม่จริงครับไม่จริงเขาล้อเล่นโอ้เขาก็ไม่คิดว่าเธอจะร้องไห้ขนาดนี้โอ้โห สงสารแฟนโอ
แม่เขาเสียใจคือเขากลัวเธอเป็นอะไรเว้ย
้ โอ้ครับครับครับ
ไม่ เธอแม่งโคตรใจร้ายเลยแกล้งเรื่องอะไรไม่แกล้งไม่แกล้งเรื่องนี้ คือเธอแม่งรู้ไงว่าเขาเซนซิทีฟเรื่องเงินอะ
ถือว่าหายกันนะแกล้งเขารอบก่อนนะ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  เป็นไงบ้างเธอเป็นไงบ้าง พูดกับกล้องหน่อย
เธอครับ หัวกล้องอะไร
พูดกับกล้องหน่อยเป็นไงบ้าง
ดูสภาพเขาด้วยหัวกล้องอะไรก่อน เธอแม่งโคตรใจร้ายอะ
ครับก็วันนี้ก็เรามาแกล้ง Natty5g ได้สำเร็จนะครับร้องไห้เลยตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะร้องไห้ไม่คิดว่าจะเชื่อด้วยนะ <laughs> แต่ว่าผมเนียนอยู่
แม่งเอ้ย
<laughs> โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง overfly ด้วยนะครับ
เขาบอกเธอเลยนะเธอระวังตัวไว้ให้ดีนะ
ระวังตัวอะไรเธอ
เดี๋ยวเธอโดนแน่เธอโดนเขาแกล้งแน่
โดนอะไรโดนเลยโอ้ไม่กลัวหรอกมาครับมาครับ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปแกล้งอะไรอีกหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับน้องๆก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นกันนะครับมีแต่จะมีแต่เสียเงินนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปง้อแฟนก่อนก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย ยิ้มหน่อย <laughs>